พี่น้อง มื้อนี้เป็นไดครับ นี่แหละครับ มาใส่เบ็ด ปิ้งปลากลางท่งนาเลยครับ เอ้ย นี่แหละครับ บ้านๆ ครับ วิถีบ้านๆ ปิ้งปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งดู มันตัวใหญ่เด้ปลาเข็งอะนะ คักบ่
ปลาเสี่ยมปลารดเด้อ
ปลาเข็งไง เอ้ย เป็นไงครับ ปิ้งปลาครับ ใส่เบ็ดปิ้งปลากินข้าวท่งพี่น้อง นั่น เห็นบ่ มาอีกแล้วหีบหนึ่ง หีบนี้หาแนวค้างเอาโลด สิสุกง่ายอยู่นี่ ปลาแคลเซียมนี่
โอ้ ปลาเสียบเนี่ยนะ
นั่นแหละ ปลาแคลเซียม เออ นั่นเอา แม่นบ่ล่ะ ซั่วแล้วมันบ่เปียบ่ดีบ่
เอาไปครับเนี่ย
มาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้ย มีสอง
ละเอียดอยู่พอดีเลยครับ
หางสุกก่อนเด้เนี่ย แนวนี้ พริกหางสุกก่อนได้บ่แนวนี้ โอ้ย เป็นจั่งใดครับบาดนี้นี่ ปิ้งปลาเข็งใหญ่ ปิ้งปลาแคลเซียมครับ
ปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยม ปลากระแยง โอ้ย เป็นไงครับบาดนี้
ปลาลด ปลากระแยงปลาลด
ได้การเลยครับ เฮ้ย เป็นไงครับพี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งปลา ว่ามันสุกแล้วบ่ มันคือหักวะ ไม่ใช่ แม่มันสุกแล้วบ่ มันคือหักแล้ว แต่เก่าปิดไฟกิน กินได้หมดเด้นี่ เอ้ย เป็นไงครับ ปิ้งปลาเข็งปลาค่อน้อยครับ ใส่เบ็ดมาได้ก็พากันปิ้งแล้วครับ บาดนี้หิวข้าวเด้ เห็นได นี่แหละครับ บรรยากาศท้องทุ่งท้องนา หาอยู่หากิน
อ้าว เศร้าโดนแล้วเนี่ยไทย พูดตั้งแต่วันที่ 31 วันที่
หาอยู่หากินตาม
แค่นั้น
วิถีบ้านๆ ครับ
รสชาติยังเหมือนเดิม
เอาอยู่บ่ ให้บ่ได้ใส่เพิ่มขึ้นไปอีกนะ โอ้โห
ปิ้งปลารอบดึก
มันปลาลูกคอกมันเนาะ
ครับ
นั่น
แม่มัน
ทีมงานมาใส่เบ็ด
แม่มันนะ
ให้ใส่
ดาบบิด
ว่าน้ำมันหน่อยได้บ่ใส่
ใส่เจริญแอร์ ใส่เจริญแอร์แล้วก็หมานอยู่เด้ หมานปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลากับพะยู
กับปลาค่อใหญ่
ปลาพะยู
ปลาพ่อเฒ่า
บรรยากาศได้อีหลีครับ มึงดู ปิ้งปลา เหลืองแล้วครับปลาหน่อยสิสุกแล้ว
ตัวซ้ำนี้ได้แซ่บ
เท่านี้แหละมันจะกินได้เหมือน เนาะ ปลาแคลเซียมเว้ย
ปลาเค็งนี่ ตัวงามนี่
โอ้สูสีกันเลยตัวนี้ท้องโตกับของเฮานะ ปลาเค็งไง
แม่เดียวกันเนาะ
อันนี้อัน ใส่3คนหมดเลยครับจังได๋ซ้ำนี่ <laughs> ใส่เบ็ดนำกัน3คนหมดเลยครับนี่จังได๋ซ้ำนี่นี่จังได๋มาปิ้งนี่ เอ้ยเป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้า มากินข้าวนำข่อยบ่
มานำเป็นจังซี่
มาเด้อมาเด้อ มากินปิ้งปลากลางทุ่งครับปิ้งแซ่บๆนี่ละสุกแล้วก็ กับเกี๊ยว เอ้ยบ่คักปานบ่ บีมมบีมมแล้วรุ่นนี่ตัวน้อยๆนี่ มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบานนี้สุกแล้ว มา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 กินข้าวนำกันเด้อ พุ่นกระติบข้าวใหญ่เห็นบ่แก้วก็มี
ข้าวเที่ยงได้เนี่ย
ข้าวเที่ยง <laughs> ข้าวเที่ยงตอนดึกๆมางี้ มามามาครับ ปิ้งปลาตำแก้ว
บัดไปบวชสิเฮ็ดได้บ่จังซี่
ตัว คักคักครับแบบนี้บรรยากาศครับได้บรรยากาศปิ้งสุกแล้วก็ สะออกมากินตัวบัดนี้
สิบ่หัวเสียบบ่เนาะ
แขนยาวอยู่
มามาพี่น้องกินนำกันเด้อ